ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเวิร์ดสมองสบอนเนาะลงปาน่าเวิร์ดสมองสบอนเมื่อนี้ก็มาพบพ่อเขาส่องบารเจ้าโจ้เส้นเก่าสินเคยเนาะเมื่อนี้ยฮาก็สีผ้าไปใส่บาาเนาะสีผ้าไปอาวุธนน้ำกันเนาะอยู่ทีคงเฮียนมาปลายน้ำมงเนาะถึงเป็นเคยเป็นท่องเฮียนที่เฮาเคยเรียนมาแล้วเนาะเรียนจบมาแล้วเนาะเฮ้าเรียนจบมาจากโรงเฮียนมาปลายน้ำมงเนาะเฮาไปเปิดกันเลยเนาะปลอใจถึงลอยบาทเออ เออได้ขอแต่ก็ได้เปลี่ยนได้อยู่จแสงสิบพันจพจกสีก่กสิบพันเออสาธุ แม่ลิโอสิปักกีเด้อสาธุ สิบพันกีเมวรนาพนอรพุทธััสะงจร ธัมมังสรณังคัจฉามิอังคังสรณังคัจฉามิจังขังสรณังคัจฉามิโทติยํปิปุตังสรณังคัจฉามิมือเท่านั้นปะลังไว้ครับโทติยํปิธัมมังสรณัง หลังกวด่เัาใส่บาปพวกเขาก็ได้ก็ได้ไปก็ไปโรงเรียนไปแค่ได้ซื้อไม้บัตรดอกซือว่าเป็นโรงเรียนอัธยรสมบูรณ์นาบอสแต่ว่ามีทีที่นึ้อทีหน้ามงอ์พวกเขาก็ได้ทีหน้ามงเนาะเรื่องเชื้อนี่เออถือว่าผมมีปัญหาพี่น้องเขาเออยกตัวอย่างคืออยู่เรียนนี้เนาะ เออว่าเขาสอนนี่ตั้งอยู่ตรงไม้เตะบาาสอนเฮ็ดทีได้ยินแต่เสียงอีหยังคือว่าบ่มีปัญหานือว่าเาเข้าใจง่ายได้ยินแเสียงตูไดือว่าเป็นโรงเรียนของพวกเฮาเนาะเดังๆแน่ยันเราบ่ได้ยินเออแต่ว่าสื่อนะบ่เพราะว่าโรงเรียนบ่เพราะว่ามันเป็นโรงเรียนบ่ต้นอยู่เนาะเออจังือว่าตามแผนการหรือว่าตามท สบายดีเปาใจใส่ได้งเต่าแต่งตัวหล่อใช้ไหมเนี่ยวันนี้มาใส่บานเามาบุ่กันกัอเปียงพ้่เากางเกุ่นอกก็ตเสื้อกือบะนาเสื้หล่อวันนีนะแก็เขาเลยแบบแต่งตัวแบบสุภาพแล้วก็ดูดีน่อยนึงแต่เขาใส่สะอาดเนาะแบนด์เรื่องกล้เรื่องยังน่ะเขาอ่านมากมาได้ท้าใจเขาสะอาดนะผุนแล้วขาตึงแต่เกิดนเนาะิ่งชอบจอยนะโอ้ ผมสองสีสไปพี่น้องน่าคืองามแท้น่าบอสบายด,ดีพี่นออ้องสาวบอแม็กอ, <c oughs> อได้ผ่านเลยเนะาะใช่เนี่ยกับยูทูบเบอร์สองคนเลย

ติดตามที่ีจ้เาไปเบิ่งได้เบิ่งได้เนาะ้หมักเบาโจโจ้เบินมาอย่โจโจ้เนาะใบหักเบิร์นสดด่นเบิร์ได้ถูกองนี่เป็นเแต่งแต่งโตแบบมีนุมไหนเนมีนุมเลยเมือนนี่แบบคเนี่เนมีนุ่มเเออเพ่าอี้ยกใส่ในเอ่อเสามใ้เน่าให้รมรามเออเพราะว่า บอกคนนี่กับร่างป่ารัฐบันนี่เอกะล้ากันเนื่งเนาะเออถือว่าให้แกนบรรทัดทางแขกที่มาทั้งไก่เออไทยทั้งอื่นเนาะก็จะได้มาเป็นใบชมหรือว่าพวากน,นี่ยอ่งเออสถานที่ในงานเฮาเนาะก็ถือว่าเจ็ไบไปด้วยขอบคุณเนาะเกิด็กกับวัตถีสุด ทุนปบาเสียบนี้เข้าใส่ยปาแล้วก็าเบงบรรยากาศหมอบงานแหละก็ยืต่อไปแค่จะกินเขาเนาะกไปนอกไงปูเตียงนอะแ้วกับคูปาแดงนี่เขาจะกำลังย่ปลาเขาเนาะบาในมณีนีกเนาามเขาไม่ในมื้อนี้มันบ่มาในหน้าแข็งกับเสื้อนะมาเป็นตาบกไงนาเมียวใส่ใ่าทัสีสวเนาะ สงสัยข่าวชากกันนำเขาเออบริเวณพิ่นนัหรื้ว่าทัีไรเน่เอออันนี้สวเดีาร์ขาชัวร์พาปิอบก็เออโซลาโซกาก็ได้ก็ไฟเร็วเออดิซัควาเจนไนกาเออบริเวณปานสวีเดนย์บดิวกขาัจฉาบริเวณก็เป็นเกล้าก็ครับมีใส่ลงมือเลยป่ท่านนี้ใส่ลงมือเลยบ่

สีผมเราขากวะสองสีเลยมาเพิ่มเรื่อยๆนกับเขาก็ไนีไแกงกีเล็กใส่กับหอยเาโึงสองสามีฮัลโหลฮัลโลึอามฮัลโหลฮัลโหลฮัลโลึงสองสามสีโทรปั้นดยดังอยู่บ่อย เอาเออเย็นๆมีเรื่องต่าจะได้มาโหดนะครับบ่นั่งบ่งมีหลายอ่าโดยพกนับเมืองคือาเจ้าเมืองอ่าคนใมานําบ่เอาเนาะอานั้นสระครับเสริม แต่บาดนัของการเมืองพวกเขาการะไดรมาบวกเป็นสกิจมยานเบ่งคนปะนเอาบ้านอในงานวันนี้เนาะหรือว่าประวัติบุคคล้วยเข้าเสริมกิจกรรมตัวนี้ขอตื่เล้บ่เนาะตัวนี้นะไม่ได้กินข้าวทำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเบสกุศลเปารจะส่งแพที่จอต่างที่ใหม่เลยเนาะโกาส กินแล้วป่าโอเคกินแล้วฮอรนั่งนรือแล้วมากนะสไตล์เฮาอาี้ก็เลยว่ากมาตื่นแล้วฉันแล้ว่ได้ปมาหาน้หอมาในอินทอันนี้ก็มีห้องห้าหน่งซื้อาตอนนี้จะกินเข้าแล้วแล้วเนาะเขาจะเริ่มลังเมื่อแล้วเนาะ เดี๋ยวคิดนี่ค่ะเสียหายนะเมียเป็นคนปิดคลิปให้เนาะหลังจากที่เสร็จซตติไปทุกอย่างแล้วกเขาเป็ว่าคิดเราจะเจอกัม่ในคลิปหน้าเด้อสวดี